Thailand.
ยิ้มสยามเฉิดฉายบนเวทีโลก เปิด 4 สาวงามคนไทยผู้พิชิตมงแรกเวทีใหญ่ระดับอินเตอร์แบบไม่ค้านสายตา ทั้งสวยสะกดตอบคำถามพิชิตใจกรรมการ จนสามารถคว้ามงกุฎระดับอินเตอร์ได้สำเร็จ คนที่ 1 โอปอลสุชาตา นางงามสาวคนไทยคนแรกที่ตั้งแต่ก่อตั้งในรอบ 72 ปี ผู้คว้ามงกุฎแรกของ Miss World ปี 2025 แบบไม่ค้านสายตา เรียกได้ว่าต้องรอคอยกันยาวนานกันเลยทีเดียว เพราะด้วยบุคลิกของโอปอลกลายเป็นกระแสไวรัลไปทั่วโซเชียลกับลุคต่างๆของโอปอลที่ผ่านมาต้องบอกเลยว่าสาวเจ้าตัวทำผลงานได้ดี รวมไปถึงความสวยอย่างไทยแท้ อวดยิ้มสยามให้คนทั้งโลกได้เห็นทำให้เธอนั้นโดดเด่นเป็นที่สะดุดตา
Thailand.
โอปอลถือเป็นผู้หญิงตัวอย่างของความไม่ย่อท้อ ประกวดมาแล้วหลายเวทีตั้งแต่อายุ 18 ปี กับการเฉิดฉายเส้นทางนางงามบนเวทีใหญ่ระดับโลกตั้งแต่ปี 2024 และก็ไม่เคยถอดใจกับการประกวด เธอคือตัวแทนของผู้หญิงรุ่นใหม่ที่ไม่หยุดฝัน ทำให้เธอนั้นสามารถคว้ามงกุฎแถมยังได้รับเงินรางวัลราวๆ 32 ล้านบาทอีกด้วย คนที่ 2 แอนโทเนียโพซิล ผู้พิชิตมงแรกเวทีใหญ่ และยังเป็นสาวไทยคนแรกที่สามารถสร้างประวัติศาสตร์คว้ามงกุฎมิสซูปราเนชั่นแนลปี 2019 และเป็นคนที่ 11 ของโลก และแอนโทเนีย เธอก็ไม่เคยหยุดความฝันขยับเข้ามาสู่เวทีที่ใหญ่ขึ้นไปอีกขั้น โดยการประกวดนางงามต่อในระดับจักรวาล ถึงแม้ว่าเธอจะไม่ใช่ที่หนึ่งในระดับจักรวาล แต่ก็คือที่หนึ่งในใจคนไทย เพราะผลงานการประกวดของแอนโทเนียนั้นเรียกได้ว่าไม่เคยทำให้ผิดหวัง เป็นนางงามที่ไม่เคยตุยมาสักครั้ง speak ได้คล่องมาก แถมความสวยก็ไม่มีแผ่ว ที่ไม่ว่าจะรูปร่างหน้าตาแบบไหน ความสวยสง่าและความมั่นใจของแอนโทเนียที่เปล่งประกายเจิดจรัสตลอดทุกช่วงเวลาของการแข่งขัน คนที่ 3 บินซีริธรตามมาแบบติดๆในปี 2019 กับผู้พิชิตใหญ่อีกเวที Miss International นางงามสาวไทยผู้สร้างประวัติศาสตร์ใหม่บนเวที ที่ครองมงกุฎมาอย่างยาวนาน 3 ปีซ้อน โดยเธอนั้นเอาชนะผู้เข้าแข่งขันอีก 83 คน ตั้งแต่จัดการประกวด เรียกได้ว่าสร้างความฮือฮาอย่างมากให้กับคนไทย ด้วยความที่สวยยิ้มหวานตามแบบฉบับสาวไทย ที่เรียกได้ว่ามงลงแบบไม่ค้านฝันกันเลยทีเดียว
Miss International goes to Thailand.
เพราะสาวบีนนั้นเพิ่งประกวดนางงามเป็นครั้งแรกแต่เบียดแซงตัวเต็งคนอื่นมาได้ ที่นอกจากจะเป็นประวัติศาสตร์คนแรกสำหรับ Miss International แล้วอีกหนึ่งความสามารถของบินก็คือการเป็นนักแสดงที่เต็มไปด้วยความสามารถเก่งรอบด้าน ฝากผลงานไว้กับบนจอแก้วมาหลายเรื่อง แถมชีวิตนอกจอของเธอนั้นก็ยังเป็นเภสัชกรสาวสวยอีกด้วย คนที่ 4 อภัสราหงสกุล แน่นอนว่าชื่อนี้ต้องติดหูของใครหลายๆคน เพราะว่าเธอนั้นคือนางงามคนไทยคนแรกของไทยที่สามารถคว้ามงกุฎ Miss Universe ในปี 1965 เป็นนางงามจักรวาลคนที่ 14 ของโลก และเพราะด้วยความสวยที่โดดเด่นเกินใคร อวดยิ้มสยามให้คนทั้งโลกได้เห็น